ต้นนั่นน่ะไอ้หมูไอ้ต้นไอ้เงินหนานั่น มันออกมาเออเนี่ยผมชอบใบมันออกมาเห็นบ่เนี่ยใบมันออกมาเนี่ยมันแม่มันต่างกันบ่ล่ะนี่ใบหนึงมันออกมาจากหนึ่งนี่ใบหนึงออกมาจากหนึ่งนี่ใบหนึงออกมาจากหนึ่ง ก็คือว่าเขามันจะออกต่างกันไปเรื่อยๆ
เออ ปังด่างละ
เออ
ปลูกว่าตัว
เพราะว่ามันเป็นของใหม่
เออ
ของข่อยกำลังเพาะได้เนี่ย ข่อยเพาะมาได้เป็นสิบๆ ปีแล้ว
มันคืออีหยัง
เฮ้ย กับผักปังเฮาบ้านเฮานี่นะ แต่มันด่าง เขาฮิตของด่างอยู่นี่
<laughs> เอา
เอาแพงดีเดี๋ยว
หาเขาฮิตเนาะ
หา
ยกขึ้นรถ
เอานี่
ไปเนี่ย ไป
ผักปังด่างอะนะ
ไป นี่ เดี๋ยวเนี่ยสามารถที่จะตัดแล้วก็ชำได้เด้อ
แล้วไผ่เด้ฮะเนี่ย ไผ่คือจังหมู่ต้นใหญ่ๆ มันไปไสหมด เอา เพราะว่าเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเนี่ย ต้นพันธุ์ใหญ่ๆ มา
อ๋อ มันนี่จะเหลือไว้เท่านั้นแล้วนั่นน่ะ เหลือไว้สองกอ
ผักปังด่างว่าติ
เฮ้ย แบบหาปังบอกปังด่าง บอกปัง
เออ ปังเลย
เออ ปังเลย
ปังปัง
เออ เฮ็ดหยังมันต้องปัง
เออ ปังด่าง
เออ <laughs> ฮะ รับรองอ่ะ
แหม ไผ่ สวนไผ่ ไผ่มันว่าไผ่ในเมืองจีนนะ ปลูกไว้ เขาขายหมด ปลูกไว้ขายสวนไผ่ อาชีพทำไผ่ ไผ่มีทุกชนิดเลย ไผ่หนังจีนบ่ หนังจีน ขายลำ ขายหน่อ ขายต้น มันคือหมู่อยู่บ้านบ่
บ่ อยู่บ้านมันบ่มี อยู่บ้านมันก็ มันบ่เป็นสีนี่นะ มันเป็นขาวๆ แบบนี้
ฮะ
อยู่บ้านมันเป็นเขียวๆ ไปเลย แต่ว่ามันก็ใหญ่คือกันเนี่ย
บ่
ต้น
นี่มันคือไผ่อีหยัง ที่เข้าไปมัน ไผ่ มีแต่สวนไผ่อย่างเดียวเลย ที่ปากช่องสวน พันธุ์นี่แล้วมันงาม พันธุ์นั้นมันลำมันบ่งาม มีพันธุ์เดียวรออยู่บ้าน เอาไว้เฮ็ดบ้านเฮ็ดนี่ได้พันธุ์นั้น หมู่นั้นมันอาจสิกินหน่อบ่ หมู่นั้นเนาะ แต่ว่าฮอยบ่เอาหน่อเลยเด้ บ่เห็นเอาหน่อออกเลยนะ เกิดเต็มเลยนะ แต่ว่าหมู่นี้มันฮอยมันสางได้เนาะ ฮอยเขาตัดขายว่า
กิ่งมันบ่หลายเนาะ
ต้องพันธุ์นี่เราไปปลูกเนาะ
มันค่อยสิบ่หกนะ
บ่ติดสองต้นอยู่ใกล้ต้นพร้าวนั่นน่ะ ข้างบ้านพ่อใหญ่จานน่ะ มันสูงจังซี่บ่
ก็ขึ้นจังซี่ล่ะ แต่ว่ามันบ่ได้ห่างจังซี่ บ่มีคนตัดเนาะ แต่ว่ามันบ่มีเป็นแบบนี้ แต่มันพันธุ์นี่บ่ บ่เห็นนะ
มันน่าจะเป็นพันธุ์นี้เด้
บ่ แต่ว่าต้นมันก็คล้ายๆ กันนี่แหละ แต่ว่ามันบ่มีขาวๆ ขึ้นแบบนี้ไหม
ดินมันต่างดิน ว่าดินคนละอย่าง
แต่ว่าลำมันก็งามดีอยู่เด้ อีกก้อนหนึ่งก็ตายแล้ว เดือนได้ถอย
เออ ตัดทิ้งเนาะ
<laughs> แล้ว มันเตรียมตอนนี้ของหนูมันดิ
หน่อเขาคือยังบ่กินดอกนี่ เบิ่งฮอยบ่
มันมีให้ตัดหน่อ ตัดขายต้นมัน
ไผ่พันธุ์นี้ไม่กินหน่อครับ ตัดไว้เอาต้นอย่างเดียวเลย เอาไว้ต้นนี่
เขาขุดไปปลูก
ธรรมชาติหลายขนาดเลย
ขุดเหง้าไปปลูกไว้ฝั่งสระตายเบิด บ่เกิดน้ำท่วม สองสามเหง้า กำลังสิแตกยอดจากน้ำท่วม ตายซ้ำ
อันนี้เขาว่าเขาเอาเป็นขอเด้
เอาเป็นขอ
เอาขอมันจังสิไป เออ เขาสิชำจังซั่น เขาสิตัดระหว่างจังซี่ แล้วเขาสิเอาไปให้มัน
ก็บ่หกดีเลยเนาะ
ไผ่แบบนี้มันก็ดีนะ บ่หก มันบ่มีกิ่งหลายเนาะ มันบ่คือไผ่แถวบ้านเฮา
น้ำก็บ่มี
มีทุกชนิดเลย ตรงนี้ น่าจะมีชนิดเดียวมั้ง ตรงนี้กันหมดเลยไปพุ่น ไผ่กับนี่ล่ะ อยู่บ้านน่ะมันสิเป็นจั่งซี้แม่นบ่
ครับ มันก็ขึ้นแบบนี้ล่ะ ก็ไปถางก้านถางออกแล้วมันก็บ่หกเด้ มันก็งาม มันก็ดีอยู่เด้ ไปผูกเปลนอนอยู่หั่น
แม่น
เฮียนเขาก็คือบ่เห็นมา
มันตะลงนะ อยู่บ้านปลูกมันใหญ่บ่
บ่ใหญ่ ก็น้ำมันกำลังสิแตกยอดก็น้ำท่วม
ตายซ้ำ
ตายต้นหนึ่ง เหลืออยู่สองสามต้น คันเขาได้เข้ามาหมดนี่บ่ใหญ่เลยแหละ
มะละกอ สวนเกษตร ตายล้มตายระเนระนาดเลยนะ ปลูกจั่งใดก็ใหญ่นะ
อยู่บ้านนี่บ่เห็นปีหน่วยบ่
บัดเดี๋ยวนี้มันคือดกคักแท้ ปากช่อง ปากช่อง เบิ่งพริก เบิ่งถั่วเขา บักเขือ แม่มะละกอนี่คักแท้วะ ของแท้ <laughs> ปลูก
กินสุกแล้วมั้งมื้อนี้
จัก
มันเรียก
จักพันธุ์ใดแล้วเบิ่งแน่เนี่ย มะละกอไร่ปลูกกินเอง ปลอดสาร ป่าไผ่ สุดยอดเลยป่าไผ่ ถั่ว สุดท้ายที่มะละกอ เยอะแยะไปหมดเลย หลายโพดของกิน
อย่าบ่นเลยพ่อ
ปลูกผักไว้แลกช้างเตะ ปลูกไว้แลกช้างนี่ ถั่ว โอ้ย ถั่วมันตายหมดแล้ว มะละกอ โอ้โห นี่ป่าไผ่ที่ปากช่องครับ ปลูกอะไรก็สวยที่ดินปากช่องนะ บรรยากาศดีร่มรื่น ลมหนาวมาอย่างคักเลยเนี่ย ปลูกว่าตัว
เพราะว่ามัน เป็นของใหม่
เออ
ลองไปปลูกดูนะ
ของข่อยกำลังพอได้เนี่ย ข่อยพอมาได้เป็น10 ปีแล้ว
มันคืออิหยัง
เฮ้ยกับปังเฮาบ้านเฮานี่นะแต่มันด่าง เขาฮิตของด่างอยู่นี่
<laughs> เอา
เอาปลูกไว้ฮะ
เอาแพงลีเดี๋ยว
หาเขาฮิตเนาะ
หาไม่
เอาจะยกขึ้นรถ
เอานี่
ไปเนี่ย
ผักปังด่างอะนะ
ไปแบบเนี่ยสามารถที่จะตัดทำได้เลย
แล้วไผ่เด้ฮะเนี่ยไผ่คือจัง หมู่ต้นใหญ่ๆมันไปไสหมด อ้าวบ่ว่าเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเนี่ยต้นพันธุ์ใหญ่ๆมัน ผักปังด่างว่าติ
เฮ้ยมาพักฟังนี่บอกปังดัง บอกปัง
เออปังเลยติ
ปังเลย
ปังปัง
เฮ็ดหยังมันต้องปัง
เออปังด่าง
มารับรองอ่ะ การมันเจ้าโพดขายนะรับรอง มีความซื้อเพราะว่า ยังบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้
เออของก็เจอเนาะปังด่างเนาะ
กำลังเจอปังดังเนี่ยไอ้งู นี่ด่างนะ แต่มันกินไม่ได้นะ
เออ
อันเนี้ยด่างมันกินได้นะ
เออ
จะบอกให้
มีอยู่ไสมีอยู่ปากช่องที่เดียว
มีปากช่องที่เดียว รับรองเนี่ย
ติดต่อมาเลยไผอยากได้ปังด่างปังปังเลยเนี่ย
ปังปังเลยเนี่ย สิ้นปี65ถ้าใครต้องการปัง
เออ <laughs> ปังด่างเนาะ บ่เคยเห็นเนาะ
เอามันลอง
<laughs> มันปังเตี้ย